ทำไมหน้าเหมือนลูกชิ้นเลยครับ
วันนี้เราไปไหนครับ
ไป ดูบอลค่ะ
บอลที่ไหน
ไม่รู้ โกกะ
สมุทรสาครเจอกับอะไร
ช้างเอฟซี
และเราก็มาถึงสนามสมุทรสาครซิตี้แล้วนะครับทุกคน แล้วก็นี่ครับแฟนผมก็หาอะไรกินนะครับ ของกินจะมีพวกมาม่าครับ เก๊กฮวยมีฟอง ลูกชิ้นทอดอะไรประมาณนี้ครับผม เข้าไปดูเกมกันดีกว่า เริ่มเกมมาครับ โคราชก็ได้ลูกเตะมุมครับจังหวะนี้ เท้าซ้ายจะปั่นโค้งๆครับ ยกมือหนึ่งทีเปิดบอลเข้ามา ผู้รักษาประตูชกไว้ได้ครับ ตรงนี้ตัด เอาเฮ้ยโล่งเลย ซ้ายยิง โอ้โห โดนนำไวมากทุกคน จังหวะนี้
หนึ่งศูนย์
โอ้โห ปล่อยซ้ายโล่งๆเลย กองเชียร์โคราชเฮเลย โอ้โห ผมนั่งติดกองเชียร์โคราชด้วยไง มาดูจังหวะนี้สมุทรสาครครับ ได้ฟรีคิกเปิดเข้าไปโมงเคียงมา แล้วก็ไปบีบแย่งบอลมาได้ สวย เยสอย่างคล่องอ่ะ อย่างคล่องอ่ะ ดู ล็อก โอ้โห ทำดีจัด หูที่ ที่สามต่อบอลขนาดนี้ โอ้โห ตรงนี้เปิดมาแล้ว ได้ไหม ได้ไหม
ได้แล้ว
โอ้ย เลี้ยงไปไหนนี่ วนมาใหม่ครับ นี่ครับ ทีสามเจอทีมชาติ ผ่านไหม โอ้โห แรงจัด เปิดลูกนี้มา
เฮ้ยโดนสวนนะเนี่ย
เอา เราโต้กลับ เอาโคตรเร็วอ่ะ ดูดู ดูดู เบียด ดูดู ไปแล้วดูดูหลุดมาจังหวะนี้ ส่งไป โอ้โห กองหลังสกัดไว้ได้ โอ้ย แล้วจังหวะนี้โคราชขึง เปิดบอลมา หม่งออกไปเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับทุกคน มาดูจังหวะนี้สมุทรสาครสวนกลับ เกมทำขวาแล้วแตะผ่านมาได้ แตะผ่านมาแล้ว ปาดเข้ามาลูกนี้แล้ว เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ชาร์จเข้าไปแบบสวยๆเลยอ่ะ สมุทรสาครตีเสมอหนึ่งหนึ่งทุกคน ดูเมื่อกี้แบบกระชากขวามาแล้วแบบตบเข้ามายิงโอ้โห เย้ทีสามเอาเรื่องว่ะ เราดูบรรยากาศแฟนๆคึกคืนเลยครับทีนี้ เป็นไงล่ะนัดนี้ในบ้านด้วยแล้วเจอโคราช สมุทรสาครไม่หมู่อาบูดาบีอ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 ี ธรรมดาที่ไหนเล่า บอกแล้ว สมุทรสาครครึ่งแรกก็บุกเยอะมากเปิดเตะมุมมาลูกนี้เสาแรกไม่ผ่านครับแล้วจังหวะสอง จังหวะสองทำไง เปิดเปิดไหมเปิดมาลูกนี้มง โอ้โหรับสบาย แล้วจะสวนปะ ดูนี้เปิดบอลแม่นปะ นี่ ดูดิสมุทรสาครเล่นดีน่ะได้บอลอีกแล้ว เรากลับมา ส่งไปทางซ้าย หนึ่งหนึ่ง ปึ๊บโอ้จ่ายบอลอะไรวะ เฮ้ยดีจัด เปิดลูกนี้เรียบโอ้โห เกือบหาย นิดเดียว แล้วดูสวนกลับเลยปะเนี่ย ตัดเกมไว้ก่อนมาเปลี่ยนมา ลูกนี้ สกัดไว้ได้อีก ดูดิอ๋อฟาวย้อนหลังเหรอ แล้วตัดมาจังหวะนี้น่าจะหัวกระแทกกันครับทุกคน หัวกระแทกนี้ต้องแบบปฐมพยาบาลก่อนนะอันตรายครับศีรษะจำเป็นครับสำคัญมากครับ แล้วมาครับอันนี้เนี่ยเป็นครึ่งหลังนะครับ โคราชต้องแก้เกมหลังจากที่เสมอหนึ่งหนึ่งครับ เอาสมเกียรติคุณมีลงมาครับ ใส่วิงด้วย เทพบอลเดินสายมาแล้ว ลูกนี้ได้ฟรีคิก ยิงด้วยซ้ายเข้าสอง ครึ่งหลังนี่แบบโคราชกดสมุทรสาครอยู่นะทุกคน ไม่มีตัวออกบอลอะ และครึ่งหลังครับสมุทรสาครก็โถมบุกเท่าที่ทำได้ครับแต่ สู้โคราชไม่ได้เลยทุกคนโคราชนำตั้ง สี่หนึ่ง อะ พอแก้เกมมาใช่ไหมโคราชกดยับเลยอะ แบบ มีแท็กตรงแท็กติก สมเกียรติคนมีนี่ตัวเปลี่ยนเกมเลย ลงมาเปิดเตะมุมบ้าง สกิลหนึ่งหนึ่งสร้างสีสัน สมุทรสาครแบบพอเปลี่ยนตัวมาปุ๊บสำรองก็แบบสู้ไม่ได้เลยทุกคนเพราะว่าคุณภาพแบบ นักเตะเนาะทีหนึ่งกับทีสามต่างกันเยอะ เห็นไหมทุกคนดูเลี้ยงขึ้นมา นักเตะก็เริ่มหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยตรงนี้สวยอยู่ เปิดเข้าไปก็มงล้ำหน้า จบเกมครับผมก็มารอดูนักเตะครับมาขอถ่ายรูปครับ ได้ถ่ายรูปกับสมเกียรติครับกับดูดูเห็นไหมดูดูเดินมาแล้วก็กลับบ้านนะครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับนัดหน้าเจอที่ไหนครับว่ากันครับ